สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเปิดนี่ สั่งต้นไม้ออนไลน์ครั้งแรกค่ะท่านสั่งวานิลา นี่ค่ะ สั่งต้นไม้ออนไลน์ค่ะ มาดูครั้งแรกเขาให้มาแบบนี้ เป็นหลอดหลอดแบบนี้ค่ะ มาดูว่ามันเป็นยังไง ครั้งแรกค่ะ ลองสั่งดูค่ะ เขาเขียนมาเลยค่ะว่า Open เปิด เปิดทางนี้ นี่ทำลูกศรมาด้วยเลยค่ะ อย่าเปิดทางนี้นะ เจ้ามาเปิดทางนี้ <laughs> ก็บอกมาแบบนี้เขาเขียนมา มีฝาค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่บ้านจะดึงฝา อุ้ยระแวง อุ้ยขออภัยค่ะ ระแวงลูกจังเลยอ่ะ ลูกเล่น นี่มาดูด้วยกัน แทนแทนแทน อุ้ยเห็นดินแล้ว ตื่นเต้นอะครั้งแรกในการสั่งต้นไม้ออนไลน์ค่ะ คุณสามีมาให้กำลังใจข้างๆ นี่พ่อบ้านถามว่าเวลาเขาจะโพสต์ต้นไม้ขายยังไงกัน นี่มาดูด้วยกัน ว่าที่ต่างประเทศ นี้น่าจะออสเตรเลียเหมือนกัน มีชื่อและที่อยู่ตรงนี้ นี่ ว้าว นี่ค่ะ โอ้ นี่เขาโพสต์แบบนี้ จะถ่ายรูปยังไง นี่ถ่ายแบบนี้ดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ มาดู เขาใช้ถุงซิปล็อกค่ะ ติด sticky tape ใช้ถุงซิปล็อก ถุงซิปล็อกมีทั้งหมด3ใบ1ใบอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ยังเห็นตัวล็อกเลยค่ะ ทำคลิปด้วย2ลูกด้วยค่ะ ลูกเล่นอยู่ข้างนอกคนเดียว คุณสามีก็มานั่งใกล้ๆให้กำลังใจ นี่ค่ะ นี่ ถุงที่3อยู่นี่ค่ะ นี่หน้าตา นี่ค่ะ นี่ก็คือต้นวานิลาค่ะ แม่บ้านอยากจะปลูกวานิลาค่ะ นี่ เดี๋ยวมาดู ไม่มีใครดูลูกเด้อ มาดูแต่ต้นไม้ <laughs> นี่เดี๋ยวแกะค่ะ เดี๋ยวจะแกะยังไงเนาะ เดี๋ยวแกะก่อนนะคะ โอ้ยมาแล้วเด้อ ผู้ช่วยแม่มาแล้ว ทีนี้แม่บ้านจะตัดค่ะทุกคน
This Scissors.
เดี๋ยวมาอู้ดู อ๋อ มันมีทั้งหมดสองต้นค่ะ เขาติดมาแบบนี้อ้ายโดนลิ้วเหยียบแล้วลูกเหยียบแล้วค่ะ เขาให้มาสองต้น เขาลงไว้ว่าหนึ่งต้น How much, Daddy? $30 35 เหรียญ ถ้าจำไม่ผิดเนาะก้านเดียวกิ่งเดียว35เหรียญแต่ปรากฏว่าเขาให้มาสองค่ะทำไมอันนี้หน้าตาไม่เหมือนกันน่ะ
Scissors.
หรือมันเป็นยังไงเนี่ยอ๋อเดี๋ยวเนี่ยโดนลูกเหยียบไปสอง
One, two, three, four.
รอบแล้วอะ นี่ค่ะนะพามาให้ดูพามาดูด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ Vanilla Bean Orchid Line โอ้อ่านมั่วแล้วนี่ นี่ค่ะ Vanilla Bean Orchid Vine <laughs> สำเนียงบ้านๆนี่ค่ะ เนาะถ้าจะแกะออกก็มาดูเขาส่งกันแบบนี้ทางนี้นี่ค่ะ แล้วก็จะมาในกล่องนี้แค่มามี borrow this one please
No.
มาแบบนี้เลยค่ะ
This one's for mommy.
แล้วก็เสียบเสียบเข้าไปแบบนี้เนาะนี่อ๋อนี่ค่ะ
Careful.
วิธีการส่งต้นกล้าค่ะ นี่วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะไปปลูก ทดลองปลูกก่อนค่ะ นะ อาจจะมีคลิปหรือไม่มี โอ้เด็กน้อย สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ